สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เลขเด็ดฮานอยนะครับ ผมอาจารย์อ๊อดตักศิลา มาพบกับท่านเช่นเคยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหราฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ ก็มาเจอกับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นของวันพุธที่ 23 เดือนมิถุนา 2564 เป็น ฮานอยนะครับ ชมดาวเด่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ เลขเด่นของผมที่จะมา ให้กับท่านผู้ชมทุกติดตามทุกท่านครับ ขอให้รวยเฮงๆรวยๆกันเลยนะครับ ชมมาดีกว่าครับ 23 นะครับ ดาวเด่นดวงแรกของผมนะครับที่จะให้กับท่านผู้ชม ตามหลักวิชาของผม ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์6ดวงแรกนะครับ วันนั้นก็เป็นอนุเกษตร สลับเรือนและยังเป็นจุลจักรและยังได้เป็นวรโคละวางครับ ชมดาวเด่นดวงที่2ครับที่ผม มองไว้นะครับ ดาวพุธนะครับ พุธ4ครับ อีกแล้วนะครับพุธ4วันนั้นได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรสลับเรือน ยังเป็นระวางบริสุทธิ์ครับ ชมดาวเด่นอีกดวงที่3เป็นดาวราหูนะครับราหู8 3ดวงนี้ครับ วันนั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับและยังเป็นวรโคระวางครับ ทั้ง3ดวงเป็นดาวเด่นนะครับ ชมดาวเด่นอีก3ดวงที่เหลือนะครับ ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์2วันนั้นเป็นได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรสลับเรือนยังเป็นนิจด้วยครับ มาชมดาวเด่นดวงที่5นะครับ ดาวอังคารนะครับดาวอังคาร3ได้ตำแหน่งเป็นอนุเกษตรสลับเรือนยังเป็นนิจนะครับ ชมดาวเด่นดวงสุดท้ายนะครับดาวเสาร์7ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรครับ ทั้ง6ดวงก็ครบแล้วนะครับ ท่านสามารถนำตัวเลขของผมทั้ง6ดวงสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ทั้งวันเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆนะครับที่ช่วงเวลาที่ฮานอยจะออกนะครับเลขที่ผม มาวิเคราะห์ให้นะครับ ดาวเด่นที่ผมจะมาให้จับนะครับเป็นดาวศุกร์6นะครับ ก็เอาศุกร์มาดาว6มาจับนะครับ6 4 6 8 6 2 6 3 6 7อีกดวงหนึ่งที่ผมจะมาให้จับนะครับดาวพุธนะครับ48 42 43 47นะครับ อีกดวงหนึ่งนะครับ ดาวพระราหูครับ8 2 8 3 8 7ก็ครบแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือท่านก็สามารถนำไปจับวินกันได้ครับ ผมจะมาให้ตัวเด่นตัวรูดให้กับท่านผู้ชม2ดวงนะครับ6กับ4ครับ2ดวงนี้ครับที่จะนำไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกันเฮงๆรวยๆกัน ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจแนวทางการวางตัวเลขของผมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้ากลุ่มฟรี แอดไลน์มาที่โหราพารวย88นะครับ ที่ปรากฏไว้หน้าจอนี้นะครับโหราพารวย88เข้ากลุ่มฟรี บอกแอดมินว่ามาจาก อยากเข้ากลุ่มอาจารย์อ๊อดตักศิลาครับก็ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับคลิปของวันพุธนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก็ขอให้กับท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆกันนะครับ ขอให้มีสุขภาพอนามัยให้แข็งแรงสมบูรณ์ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมไปฉีดยากันนะครับ เพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่กันนะครับ จะได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับประเทศเราก็ได้กลับมาเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ